เฮ้ย ไม่อยากจะเชื่อนะครับ อุปกรณ์เขียนแบบซูเปอร์ไดเมนชันมาซะงั้นนะครับนะ เราเรียกง่ายๆดีกว่านะครับ ก็คือ แปลนมุมพิเศษนะครับนะ ถ้าใครนึก skill ของจี้นี้ไม่ออกนะครับ ก็คือ skill ไมค์ของไอรินนั่นเองนะครับนะ บอกตามตรงว่าโคตรเซอร์ไพรส์นะครับ เพราะว่าที่เซิร์ฟไต้หวันเนี่ย ผมยังไม่เห็นว่าจี้นี้เข้านะ ผมก็เลยแบบไม่ได้คิดว่ามันจะมา นี่มันมาแบบเซอร์ไพรส์มากนะครับ มันเป็นจี้ที่เก่งมากนะครับ คือเป็นของที่ต้องมีเลยนะครับ แล้วมันเอามาต่อจากอีเวนต์ของตัวมีเมียนนะครับ ซึ่งตัวมีเมียนต้องใช้มันแล้วก็หลายๆคนเนี่ย น่าจะล้มละลายไปกับตัวมีเมียนแล้วนะครับ คือเหมือนมาหักหลังเราอะนะครับ คือจี้นี้ต้องมีนะ รีบหาเพชรมาทำให้ได้นะครับสำหรับจี้นี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูความสามารถกันว่าโดน nerf กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ เปอร์เซ็นต์จะเท่าไหร่นะครับ อุปกรณ์เขียนแบบ Super Dimension นะครับ เมื่อก่อสร้างพื้นที่ของฉันนะครับ โอกาส 38% อัปเกรดแลนด์มาร์คและย้ายทันที ไปยังพื้นที่หัวมุมหรือพื้นที่พิเศษนะครับ เพิ่ม 5% เมื่อไม่แสดงผลนะครับนะ เปอร์เซ็นต์เท่ากับไมค์ของไอรินเลยนะครับ ถือว่าโคตรดีครับ เพราะว่าถ้าใครเล่นไอรินจะรู้นะครับว่า skill ไมค์ออกโคตรดีครับ ออกจนน่าเกลียดแต่บางทีอะนะครับ นะ อีเวนต์นี้ มีเท่าไหร่ใส่ให้สุดนะครับ ต้องปิดให้ได้ ผมบอกเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า มันใช้อะไรแลกบ้างนะครับ ใช้ GS 4 ชิ้นนะ ถือว่าใช้น้อยนะ 4 ชิ้นเองนะครับ GS เนี่ยแลกตั๋วสุ่มจี้ได้นะครับ ก็ ของที่ดีก็คงจะเป็นแปลนยานนะครับนะ แปลนลอยฟ้านี่เฉยๆแล้วนะครับ เจอจี้นี้เข้าไปนะครับ แล้วก็ A บวก2ชิ้นเนี่ยแลก S ได้นะครับ A ธรรมดา 3 ชิ้นแลก A บวกนะครับ อีเวนต์นี้ดูเหมือนจะง่ายนะ เพราะว่ามันหา A ไปแลก A บวก A บวกไปแลก S นะครับ อีเวนต์นี้อาจจะไม่ยากนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มเปิดกันเลยไหมนะครับ เพราะว่าตอนนี้หน้าประกาศมันยังไม่ขึ้นเลยนะครับนะ เรามาเปิดของดองกันครับ เปิดให้หมดนะ ขอแค่ได้วัตถุดิบพอแล้วครับ อีเวนต์นี้ไม่ยากมากนะ ขอแค่วัตถุดิบนะครับ ใครได้โกยเพชรเมื่อวานไหมนะครับ ดูนะผมได้เท่าไหร่นะครับ 1 2 3 4 นะครับ ผมโกยเพชรได้400นะ ชื่นใจนะครับ แต่ว่าผมโกยแค่ชั่วโมงเดียวนะ เพราะว่ามันเป็นเพชรล้วนน่ะ เพชรล้วนมันได้ยากนะครับ ของดองผมหมดแล้วครับ มีกระจุยหนึ่งนะครับนะ ตอนนี้นะครับเรามีเพชรอยู่ 3,114 เพชรนะครับนะ เดี๋ยวผมขอจดแป๊บหนึ่งนะครับ จะได้มาสรุปกันว่าหมดเท่าไหร่นะ สำหรับอีเวนต์นี้นะครับ ผมขอหมดสัก 3,000 ได้ไหมครับ จะเป็นอะไรที่คุ้มมากนะครับ ผมว่าอาจจะปิดไม่ยากอีเวนต์นี้นะครับ เรามาเริ่มเปิดกันดีกว่ามานะครับ สุ่มฟรีก่อนนะ ไปครับ ลุย A บวกมาแล้วครับ เป็นไง A ธรรมดามาแล้วครับ คะแนนของขวัญเต็มมา ผมขอ A บวกครับ เฮ้ย ผมว่าอาจจะไม่ยากนะ ดูจากสภาพแล้วนะครับ วันพุธนะ คนไม่มีเพชร ต้องโกยเพชรนะครับ จี้นี้ต้องมีจริงๆนะครับ ขอหน่อยวัตถุดิบคะแนนของขวัญผม ไม่มาเลยครับ ชื่นใจใช่เลย เปิดต่อครับมา มาแล้วครับ เห็นปะ เอธรรมดามันมาไม่ยากนะ ผมว่าอีเวนต์เนี้ย เหมือนมาแจกของอะ เพราะว่ามันไม่มีแบบต้องหา A บวกแยกกับ A นะครับ คือขอแค่ได้วัตถุดิบอะเราก็ปิดเวนแล้วครับ อีเวนต์นี้ต้องทำนะครับ แจกของขนาดนี้นะ ช่องเต็มอะไรนะครับ ขายทิ้งไปให้หมด นะ รวมจี้ไม่มีนะครับ เปิดต่อครับ A มารัวๆเลยครับ ดูดิ เห็นป้า A มันไม่ยากนะ เนี่ยดูดิ เมื่อกี้ A บวกนะครับ มันอีเวนต์แจกของจะชัดนะ คะแนน lucky เต็มครับมา ผมขอวัตถุดิบครับ ผมบอกเลยนะว่าตัวมีเมียนผมเนี่ย จะได้แจ้งเกิดสายวิกแล้วนะครับ ขอแค่มีจี้นี้ก็เล่นได้แล้วนะสายวิกอะนะครับ คะแนน lucky ผมแม่งแบบไม่ได้อะไรเลยนะครับ A บวก เป็นไง A บวกมารัวๆครับ รอบนี้แบบไม่ได้ใช้สูตรเลยนะ ใช้แค่สูตรหนูยิ้มนะครับ สรุปใช้ปะเนี่ย <laughs> ใช้นะครับ ใช้สูตรหนูยิ้มนะ เฮ้ย มาหน่อยครับ อย่างเงียบ ใจคอไม่ดี เราได้กี่ชิ้นแล้วเนี่ยผมไม่ได้นับเลยนะนี่ผมเปิดแบบเมามันมากอยู่คนเดียวนะครับ เดี๋ยวขอวัตถุดิบอีกชิ้นหนึ่งนะเดี๋ยวเราออกไปแลกกันนะครับ โอเคมาแล้วนะ ไหนมาดูซิ เราได้มา4ชิ้นนะครับ โอเคแลกไปครับ4ชิ้น เราขาด A บวกอีกแค่1ชิ้นนะครับ อีกแค่1ชิ้น นะครับ อะไรเนี่ย29 บาทเหรอครับ ผมว่าอีเวนต์นี้เหมือนมาแจกของอะดูดิ อันนี้เติมได้นะครับเพราะว่ามันได้2ชิ้นนะเห็นไหม เฮ้ยนี่ผมปิดอีเวนต์แล้วนี่ ถ้าผมเติมอันนี้แล้วก็ไปเล่นรอบ ผมปิดแล้วครับ เดี๋ยวผมขอเติมแป๊บหนึ่งนะครับนะ เราซื้อเรียบร้อยแล้วครับนะ เดี๋ยวเราไปเปิดกันนะครับเผื่อได้ A บวกมาเลยนะครับ หรือว่าได้ S นะครับ เปิดไปชิวๆนะครับถ้ามีแสงก็ดีนะครับ ไม่มีแสงก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่า เดี๋ยวเราไปเล่นรอบกันนะครับเล่น triple นะ เรารีบครับ เดี๋ยวผมขอตัดคลิปเลยแล้วกันนะครับ เรียบร้อยนะครับจบแล้วนะ ภายในแป๊บเดียวนะครับ เล่น triple มันง่ายมากนะครับ มา นี่นะครับ มีรางวัลเล่นชนะได้ลิงด้วยนะคืออะไรครับเนี่ย เปิดไปครับชิวๆเรียบร้อย ปิดอีเวนต์แบบชิวๆอ่ะดูดิ หมดไปเท่าไหร่เองอ่ะ เนี่ยปิดแล้วครับ ตอนนี้เพชรเรามีทั้งหมด 91114 ตอนแรกเรามี 93114 นะครับ ผมปิดแค่ 2,000 ถามจริง ของดีขนาดนี้ปิด 2,000 ไม่อยากจะเชื่อนะครับนะ นี่มันอีเวนต์แจกของชัดๆนะครับ เรามาสุ่มจี้เครื่องรางสุดฮิตกันดีกว่านะครับนะ ปิดน้อยครับสบายใจนะ แถมหนึ่งในของที่รอเนี่ยก็มาแล้วนะครับเลยแบบรู้สึกดีนะตอนนี้นะครับ แต่ก็นะ สุดฮิตนะครับไม่ได้อะไรเลยนะ อ๋อกิจกรรมลิงคืออันนี้นะครับนะ ลิง1ตัวได้รับ10เพชรนะครับ สะสม2ตัวเนี่ยไปแลกลูกบาศก์ลิงนำโชคได้นะครับถ้าลิง4ตัวจะแลกเป็นแสงนะครับนะ ลูกบาศก์น้องลิงเนี่ยก็ลุ้นรางวัลตามเนี่ยนะครับนะตามรูปเลยนะครับ ส่วนแสงเนี่ยมีออฟอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับ ก่อนอื่นเลยนะเดี๋ยวเรามาอัพนี้กันนะครับ เดี๋ยวเรามารวมแสงกันด้วยไหมนะครับไหนๆก็ไหนๆแล้วครับ จี้นี้ต้องมีออฟเทพๆนะครับอยู่ในจี้นี้นะ แต่เดี๋ยวเราขอนี่ก่อนครับอัปเกรดก่อนนะ กินไปเลยครับ A บวกโคตรเยอะนะ ตั้งแต่ขยายช่องมาเนี่ยแบบว่า เต็มไปหมดนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูออฟกันก่อนนะครับว่าออฟใหม่เนี่ย ที่แลกได้เนี่ย มันมีออฟอะไรบ้างนะครับ ตัดนางฟ้า70ออกกรอบ85นะครับ ที่เหลือก็เกลือนะครับก็เฉยๆนะเอาจริงๆนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มรวมแสงกันดีกว่านะครับนะผมมีแสงเหลือเยอะแยะเลยนะครับ อันนี้ใช้ได้ไหมอะ เรียบร้อยหมดอายุไปแล้วนะครับ อันนี้ใช้ได้ไหม อันนี้น่าจะใช้ได้นะครับ เบิ้ล28ออกกรอบ85อันนี้เอาไว้ก่อนได้ไหมอ่ะ คือผมอยากได้ออฟป้องกันนะครับไม่ก็ออฟกันไกลนะครับอยากให้อยู่ในจี้นี้นะเพราะจี้นี้ได้ใช้แบบยาวๆแน่ๆนะครับ เรามารวมแสงพิเศษกันนะครับเพราะว่าจะมีออฟป้องกันแล้วก็ จะมีนี่นะครับนี่กันไกลนะครับอยู่นี่นะ 15% เนี่ยนะครับที่ยาวๆนะ ตั้งแต่ผมเล่นมาเนี่ยรวมแสงพิเศษมาเป็น โคตรเยอะ 30-40 ก้อนเลยละมั้งนะครับ ไม่เคยได้ออฟกันไกลเลยครับ นะ รอบนี้ต้องมาครับ วันนี้รู้สึกดวงดีนะครับเอากันไกลมา ไม่ใช่นะครับอันนี้ออฟเกลือนะ แสงพิเศษอยู่ไหนครับมา ขอกันไกลไม่ก็ป้องกันนะครับ อะไรเนี่ย รวมต่อครับเม็ดที่3แสงพิเศษผมดองมาเยอะนะ โอ้โหออฟ เริ่มใจคอไม่ดีแล้วครับ ขอหน่อย กันไกล ได้แต่อะไร 50% 50% เนี่ย มันเน่านะครับ กันไกล โอ้โห ผมเคยเห็นบางคนน่ะมีออฟกันไกลแบบ 3-4 จี้อะนะครับ ผมขอบ้างสักจี้นึงนะ อะไรอ่ะ ได้แต่ 50% อันนี้อ่ะ ดองมาตั้งนานนะครับเกลี้ยงเลยปะเนี่ย เหม็นเขียวมาก เหลือเม็ดนี้เม็ดสุดท้ายมั้งเนี่ย เหม็นเขียวจริง มาเถอะขอร้อง โอ้โห ผมได้แต่ 50% ไร้สาระเนี่ย ตอนนี้แบบ ความดันขึ้นเลยครับปวดหัวเลยนะ แสงพิเศษผมรวมไม่เคยได้ดีเลยครับ แล้วก็หมดแล้วด้วย ดูดิดูเกมมันทำกับผมสิครับ จันไกด์ผมก็ยังไม่เคยได้สัมผัสเหมือนเดิมนะครับ เรามารวมแสงระดับสูงกันเพราะว่ามีออฟป้องกันนะครับ ที่เราต้องการคือออฟป้องกันนะครับ สร้างแลนด์มาร์กอะไรเนี่ยไม่เอา ขอออฟป้องกันครับขอร้อง อย่าเกลือเลยอีเวนต์นี้ สร้างแลนด์มาร์ค ขอหน่อยครับออฟป้องกันมา หน่อย โอเคครับมาแล้วถือว่าชื่นใจนะครับนะ ออฟป้องกันก็ยังสำคัญอยู่นะครับถึงแม้ว่ามันจะไม่สำคัญมากแล้วก็ตามนะครับแต่มีไว้มันก็อุ่นใจนะครับนะ แสงระดับสูงที่เหลือนะครับผมจะรอนี่รอรองเท้านินจาครับ นะ ซึ่งอาจจะมาเซอร์ไพรส์ในอีเวนต์ครั้งหน้าก็ได้นะครับนะ ก็สำหรับอีเวนต์นี้นะครับเป็นที่ที่ต้องทำเป็นของที่ต้องมีนะครับคือแบบ ลงทุนเต็มที่เลยครับนะ ซึ่งเราสามารถใช้เงินปิดได้เพราะว่านี่ครับ เราเปิดมาเนี่ยได้ A ได้ A บวกได้ S มันมีประโยชน์หมดนะครับ คือเราใช้เงินเติมได้เลยเนี่ย เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ ขาย S ด้วยครับ เอากันอย่างนี้เลยเหรอนะ ผมว่า เราจะซื้อ S น่ะเราซื้อ3แพ็คนี้ดีกว่านะครับ3แพ็คนี้รวมกันน่ะเอาไปแลกจี้ S ได้ประมาณ2ชิ้นนะครับ ถ้าดวงดีหน่อยก็อาจจะได้มากกว่านั้นนะครับแล้วก็เนี่ย ซื้อแพ็คนี้ก็ได้ถ้าสมมติว่าเราแบบไม่มีเพชรเลยอ่ะเราเอาเงินตบเลยครับนะ เราเอาเงินสู้นะครับ คือมันต้องมีจริงๆจี้เนี้ยถ้าเราพลาดแล้ว เราไม่รู้ว่านานขนาดไหนเนี่ยมันจะกลับมานะครับหรือว่านี่ครับ ผมว่าเราเติมแพ็ค รองสุดท้ายอ่ะ ของแถมมันแทบจะปิดเว้นแล้วอ่ะนะครับ เห็นของแถมไหม A บวกอย่างน้อยคือได้5ชิ้นแล้วอ่ะ A ธรรมดาได้7ชิ้นน่ะนะครับ คืออีเวนต์เนี้ยใช้เงินปิดได้เลยนะครับ ก็แนะนำกันไปนะครับสำหรับคนไม่มีเพชรนะแต่ว่ามีเงินนะครับเอาเงินสู้นะครับ เพราะว่าจี้เนี้ย ใช้ได้เกือบกับทุกตัวเลยครับจะวิกจะล้มมันใช้ได้หมดนะเพราะว่าจี้เนี้ยมันเล่นได้หมดอะนะครับแผนที่โลกแผนที่ arena เล่นได้หมดเลยนะครับ ของโคตรดีนะครับ ก็ส่วนตัวผมปิดไปแค่ 2,000 เพชรนะครับกับ29 บาทคุ้มค่ามากนะครับ ผมว่าอีเวนต์นี้ไม่ยากหรอกนะครับ ก็เอาไว้เดี๋ยวรอดูรีวิวแล้วกันนะครับนะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ช่วยกันกดไลค์หน่อยนะครับ ใครยังไม่ได้กดติดตามเนี่ยกดได้นะครับนะปุ่มแดงๆนะครับนะ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้าครับบ๊ายบายทุกคน